ต่อไปเป็นครีมบลัช
ครีมบลัช
นะคะ เป็น color แกง color คือจริงๆ ถ้ามองด้วยตานี่คือเขาสีเดียวกันเลย
ใกล้กันมากอ่ะ
สีใกล้สีใกล้
เออ เดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อเขาจะบ่งบอกได้ไหมว่า
อืม
performance เขาต่างกันแค่ไหน
ขอตอบเลย
ยัง
ยังยัง
อ่ะลองลองดู
เฮ้ยเฮ้ยอยากรู้อ่ะมึง
ลองดู
ได้ได้จริงปะ
บ้างมึงเอามึงเอามึงเอา
อันขวาถูก
กู
อ่ะอันขวาถูกอ่ะอันนี้แค่หน้านะแต่ถ้าลองเราเปลี่ยนเปลี่ยนได้
อันซ้ายแพง ใช่ อันนี้แค่แค่ดู
อือหือ
อืม
อือหือ
อืม อืม อืม
เออกูชอบมากอืมอืมมึงได้แล้วเหรอ
อ่ะมามา เออไม่รู้คือกูด้วยความที่กูรู้ความรู้น้อยอ่ะกูก็แค่วางวัดวัดดู
คือกูรู้สึกว่าการเกลี่ย performance ในการเกลี่ยมันอะต่างกันมากประมาณนึง
ลองดูแล้วกันว่าจะถูกไหม ในฐานะที่เราขาย blush stick ได้ค่อนข้างดีมาก
ต่างกันเยอะปะคะอันเนี้ย
สิบเท่า
สิบเท่าอีกแล้ว
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง กูเปลี่ยนใจ
อืม
และเฉลยคือถูกสองคนครับ
แป๊บหนึ่ง
ฝั่งขวาแพงฝั่งหลวงคือถูก
ข้อแรกคือเหมือนเดิมดิฉันเป็นคนผิวแห้งมาก
อืม
อะไรที่ทำให้ดิฉันหน้าฝืดดิฉันจะรู้สึกทันทีว่าเขาไม่นึกถึงคนความชุ่มชื้นของสิ่งนั้นอันขวาคืออันที่สามารถปาดเข้าไปในผิว
เออ
ในขณะที่อันซ้ายฉันปาดแล้วมันมันเอียดซึ่งจริงๆสามารถโทษหน้าดิฉันก็ได้แต่ดิฉันจะวัดแค่นั้นเลยว่าอันไหนที่ทำให้เข้าไปในหน้าได้เร็วก็เลยกลายเป็นอันแพงแค่นี้ค่ะ
เออเออ
คือตอนแรกอ่ะฉันดูจากที่ที่บอกใช่ไหมดูจากสายตา
จบ
คิดว่ามันเป็นอันขวาพอรู้สึกว่ามันเหลวกว่า
อืมขวาถูก
แต่มาเปลี่ยนใจตอนหลังหลังจากที่ทาพอรู้สึกว่าครีมบลัชอันขวา มันจะมีเป็นเนื้อ liquid อะมึง
เออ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 
ให้แบบว่าพอเกลี่ยลงหน้าแล้วอะมันมันมีความซึมเข้าผิวง่ายกว่าอีกฝั่งหนึ่ง
อืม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 
อีกฝั่งหนึ่งก็คือติดแหละ แต่ว่าก็จะมีความติดนิดนึงแต่เกลี่ยยากแต่ว่าจริงๆแล้ว finish look อะ
ได้ไม่ต่างกันมาก
จริงๆกันได้เหมือนกันนะ
คือกูรู้สึกว่าอันเนี้ยตอนแรกต่อความรู้สึกแรกเลยนะ
หมดครับ
ไอ้ซ้ายมืออะ
เออ
คือถูกแน่นอน อันเนี้ยถูกกว่าแน่นอนในความรู้สึกกู
อ่าแต่
แต่พอกูตอนเกลี่ยอันเนี้ยมันปาดไปแล้วมันรู้สึกถูกแต่มันดันไม่ได้เกลี่ยแย่
เข้าใจ
เกลี่ยแหละแต่อันเนี้ยรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นกว่าแต่ทำไมตอนเกลี่ยกว่ามันจะเรียบอ่ะมันใช้เวลาจังวะ
กูเลยคิดว่ามันน่าจะเป็น liquid แบบที่ดีมบอกกูเดา
เออเออ
อืม
มันก็เลยอาจจะเป็นอีกเนื้อ
เออ แต่ว่าออกมาสีสีค่อนข้างที่จะโอเคทั้งคู่
อยู่นะ คล้ายกัน
สีดูน่ารักกรุบๆนะคะ
อืม
มีนิดนึงกูไม่แน่ใจว่าอันอันขวาอันแพงอ่ะมันจะมีผสม shimmer เบา
glow shimmer เบาๆปะ
ฝั่งถูกคือยี่ห้อ Dazzle Me ครับ ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท
ทำได้ดีนะคะ
อ่าเอามาโชว์ได้
ๆเจ็ดสิบเก้าบาท
ทำได้ทำได้ดี
ใช่แล้วก็
อ๋อ Rare Beauty
แล้วก็ Rare Beauty
อ๋อแล
อ๋อแร
Rare Beauty อีกอันหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
เออใช่ Rare Beauty
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
จริงๆ แล้วอ่ะมันทำให้ฉันได้ realize ว่าแต่ละ product อ่ะมันมีวิธีการใช้ของมันด้วยนะ เช่นว่าใช้ฟองน้ำลงลงทีละน้อยลงทีละเยอะแล้วค่อย
อืม
build up อะไรอย่างเงี้ย
เท่าไหร่
ก็อาจจะส่งผลกับการใช้งานเช่นเดียวกันนะคะ